แจ๊คกี้สวัสดีจ้า วันนี้ไปกางเต็นท์กันจ้า ฉันเลือกมากางก็นี่จ้า สะลานลม จังหวัดชลบุรีจ้ะ มาดูบรรยากาศทางในกันเลยจ้า ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ วิวก็จะเป็นวิวเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยจ้า ลมพัดเย็นดีมากมากจ้ะ คนกางก็กางไป ฉันก็นั่งคอยจ้า ก็ลานกางเต็นท์นี่เลยจ้ะ เขารับเต็นท์ไม่หลายเต็นท์ดอกจ้ะ ประมาณเต็มที่สิบหลังค่ะ สลานลม บรรยากาศดี มีดนตรีสดตอนเย็น วิวสวยค่ะ เหมือนนั่งอยู่ต่างประเทศจริงๆเลยนะ สวยมาก เขาชงน้ำอร่อยค่ะ กาแฟอร่อย มีอาหารด้วยนะคะ แล้วก็มีหมูกระทะตอนเย็นด้วยค่ะ นี่เลยวิว งามเจ๋นจ้า พอกางเต็นท์เสร็จแล้วนะจ๊ะก็คุยกัน เองไปเดินดูร้านกางเต็นท์แถวๆนี้กันเถอะ ก็เลยเดินมาจ้ะ อันนี้ที่เห็นอยู่นะคะ เป็นชลบุรีเมาน์เทนจ้ะ เป็นร้านกางเต็นท์ชลบุรีเมาน์เทน โอ้ ร้านนี้สวยค่ะ ต้องจองในหน้าเพจก่อนเด้อจ้า ก่อนจะมา มีหลายๆอย่างให้เล่นค่ะ มีวิวที่สวย สวยอีกแบบนึงค่ะ ที่ฉันไปกางก็สวย อันนี้ก็สวย กลับมาแล้วก็มาสั่งหมูกระทะมานั่งกินตอนเย็น แล้วก็มีดนตรีสดให้ดูด้วยจ้า อันนี้กุ้งจากเต็นท์ข้างๆเขาให้มาจ้ะ นี่ค่ะ ดนตรีสด ถ่ายบรรยากาศช่วงกลางคืนมาให้ดูด่าจ้า สวยจ้ะ แสงสีจากเต้นนู่นเต้นนี่เต้นนั่นงามดีจ้า ฉันชอบ กินหมูกระทะไฟยังไม่ดับจ้ะ กุ้งที่เต้นข้างๆให้มา ย่างจักหน่อยกันนะ อู้ ลานกางเต็นท์ใกล้เคียงเขาจุดพลุค่ะ มองเห็นจากตรงที่เรากางเลย สวยดีจ้า ชอบ อืม สวย อรุณสวัสดิ์ยามเช้าจ้า อากาศดีจ้ะ แดดแรงเลย แดดส่องเลยจ้ะ หลังจากที่พวกฉันเก็บเต็นท์เสร็จแล้วนะจ๊ะ ก็ไปสำรวจร้านกางเต็นท์ใกล้เคียงอีกจ้ะ ร้านนี้ชื่อร้าน Brother Camp นะคะ หรือว่า Broad Camp ค่ะ บรรยากาศก็จะเหมือนอยู่ต่างประเทศ อยู่ฟิล เอ่อ เนเธอร์แลนด์ นอร์เวย์ อะไรกันเนี่ยจ้ะ สวยสวยจ้ะ อันนี้เป็นต้น ต้น ต้นลูกท้อจ้ะ เห็นหน่วยมันไหม น่ากินแท้ น่ากิน น่ากิน แต่ว่าเขาคือจีหวง <laughs> เดี๋ยวออกจากตรงนี้นะจ๊ะก็ก็จะไปสำรวจอีกลานกางเต็นท์นึง คือลานกางเต็นท์นี่เลยจ้า แต่ว่าฉันจำชื่อไม่ได้ว่ามันชื่อลานกางเต็นท์อะไร มันจะเป็นคาเฟ่ คาเฟ่สวยๆ แล้วก็เปิดให้กางเต็นท์ได้ดาจ้ะ แต่ว่าค่ากางเต็นท์เชิงแพงนิดนึงนะคะ ก็เลยไม่ได้มากางดอกจ้ะ มาสำรวจนิดนึงแล้วก็กลับบ้านจ้า สวยดีอยู่จ้ะ งาม แถวนี้มีแต่ลานกางเต็นท์สวยๆจ้ะ เดินสำรวจแค่ตรงต้นๆคาเฟ่นะคะ ไม่ได้เดินเข้าไปเจนข้างในสุด แต่ว่ามันสวยดีจ้ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาต้องกลับบ้านแล้วจ้า ใครที่ชมคลิปฉันจนจบ ขอให้ทุกท่านโชคดีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ สวัสดีจ้า